โอเคนะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเอาบอร์ด ikq LeBron นะครับทุกคนมาลง pump track ที่ ESC เลยอะแบงค์นี่
โอ้วันนี้อากาศอย่างดี
วันนี้
อากาศเย็นนะไม่ได้ร้อน
แล้วก็เหมาะสำหรับการ มา pump track มาก
ใช่ใช่และเราก็มากับกระเป๋า Slot Boy อีกเช่นเคยนะคะทุกคน
นะฮะสล็อตบอยมีอะไรบ้างอยู่ในนี้
ตัวเดิมเวลาใหม่ นะเดี๋ยวเราบอกเลยนะกระเป๋าเนี้ยคุ้มจริงครับใส่บอร์ดได้ถึง3ตัวเลยนะแบงค์
ใช่เพราะว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเนี่ยเราก็จะใส่กระเป๋าใบนี้ไปทุกครั้งเลยถูกไหม
ใช่
โอเคเปิดเลยครับ
อันนี้บอร์ดสไลด์ป๊าป๊า ยังจับ ในซิป
เปิดทางนี้ฮะ
สล็อตบอยแนะนำหน่อยครับ
นี่ฮะ
นี่กระเป๋า Slot Boy นี่
เฮ้ย
นี่ครับ
เอาตัวนี้มาเลยเหรอเนี่ย
ใช่ นี่ครับ
โอ้โห
บอร์ด ikq lebron family fun นี่ฮะทุกคนเดี๋ยวเราเอาบอร์ดออกมาเลยมา นี่ครับ ใส่ได้ถึง3อันเลยนะครับและนี่
ตรงติด
อะไร
แกะเลยครับ
อ๋อ
อ๋อเล็กไว้ละ
อ๋อไม่เอาไม่เอาออก
เราไม่ต้องแกะก็ได้เนาะโอเค
นี่และอีกอย่างหนึ่งนะมีที่ใส่ของอะไรเต็มไปหมดเลยครับทุกคนกระเป๋านี้ครบจบเลย
นี่คือบรรยากาศนะครับที่ ESC Pumper ครับ นอกจากจะมีข้างในนี้แล้วนะครับเป็นโบใหญ่โบเล็ก แล้วก็มีลานข้างนอกที่ให้เล่นอย่างจุใจเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ คืออันนี้ใครอยู่ปทุมธานีก็มาเล่นได้
โอเคครับไป ไหนลองพา
ใช่
feeling การ carve เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
ก็ครับดีนะทุกคน
ไอคิวบอกว่า carve ดีครับไปพาเราไปเล่นรอบๆหน่อยคิวไป โหผิวมากครับนี่ขนาดยังไม่ได้ปรับ bushing อะไรเลยนะครับเนี่ย
เฮ้ยนี่คือครับมันแล้วก็เล่นมั่นคงด้วย
ไปครับ อ๋อคิวบอกว่า carve มันแล้วก็ดู feel มั่นคงครับไป เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงใช่เสียงของไอคิวไหม
ใช่
ไปเราพาไปดูรอบสนามตรงข้างนอกตรงนี้อันนี้ก็ feeling การ carve อย่างเดียวครับ การ carving ของไอคิวครับ โอ้โห สวยครับ
เฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่เหรอ
ได้
โอเคครับ คือเราเนี่ย อันนี้เป็นบอร์ดลายใหม่ครับของ EQ LeBron ครับแบงค์
โอ้อย่างสวยเลยนะฮะแค่ลายก็แบบสวยแล้วผมชอบมากเลยสีนี้
ใช่ อันนี้ 4,000 บาทครับ
รุ่น
มาดูแบงค์ครับ
นี่ครับยังไงอะแบงค์เฮ้ย
อุ้ย front snap อย่างสวย
เฮ้ย
เฮ้ยแล้ว
ใช่ฮะมันง่ายมากเลยฮะนะ
snap ดังด้วยแบงค์ snap ดังด้วย
จริงๆ
เฮ้ย
มัน snap ง่ายนะ
ยังไงอะเมื่อกี้เป็นยังไง
สวยเลยนะมันคือมัน snap ไม่ต้องออกแรงเลยคือเหวี่ยงนิดเดียวติดเลยเดี๋ยว
อ๋อ
ขอดูอีกที
เวียงนิดเดียวติด
ขอดูทั้ง front ทั้ง back ได้ไหมครับ
ได้ฮะได้ฮะ
เฮ้ย ยังไงทุกคนมันสามารถ snap ได้อย่างง่ายดาย เอาครับป้าแบงค์จะทำยังไงต่อ ห้าขับมา และยังไงครับ
ครับ วงเลี้ยวสวยครับ มืดนิดหนึ่งครับ
เฮ้ย
โอ้ย สวยนะครับ สวยสวยสวย
เป็นไงฮะอาแบงค์ feeling การ snap อุ้ยเอาบอลไหลบอลไหล
ผมคุณก็ไม่เตือนผม
feeling เป็นไง feeling
เฮ้ยดีนะดีนะดีนะเล่นง่ายเลย
แรงมาแล้วครับ โอ้โห สวย โอเคครับลูกศิษย์มา อันนี้อาจจะมันก็ต้องมีผิดพลาดกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ไม่ใช่ว่าขึ้น100 ครั้งจะไม่ล้มสักครั้งก็ต้องมีล้ม5 ครั้ง10 ครั้งเป็นธรรมดาครับ มาไอคิวมา อันนี้พี่แฟรงค์ครับพี่แฟรงค์ ไอคิวมาครับ โอ้โหสวยครับถือว่าใช้ได้ครับคุณแบงค์ลูกศิษย์คุณ
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
ใช้ได้นะ
basic ใช้ได้แน่นฮะแน่น
อ๋อ basic
ฐานดีฮะมาเลยอีกทีนึง
ใช่ไหมบอก basic แน่นครับ
เลย โอ้โห
โอ้โห
นี่มันเป็นแบบยกล้อหน้าแล้วก็ตบลงมาเลยนะเนี่ย
อันนี้คือมันดีหรือไม่ดียกล้อหน้าอ๋อดีเหรอ
ดีสิฮะ ใช่
โอเคครับ
ก็คือท่าที่เขาใช้กันเหมือนกันนะฮะ
โอ้โหสวยครับ
นี่ครับเดี๋ยวป้าจะลอง snap บน ramp นะครับแต่ว่าอันนี้ป้าลองบนพื้นก่อนเฮ้ยอันนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วยังไงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ลั่นแล้วลั่นแล้ว ยังไงฮะ รอบสอง เฮ้ย
โอเคตอนนี้เรา warm ข้างนอกเรียบร้อยแล้วได้ความมั่นใจแล้วเดี๋ยวไปลุย pump track กันเลยป้าย โอเคครับตอนนี้น้องคิวจะทดสอบบอร์ดใหม่ครับ ป้าย โอเคไปแล้วครับ โอ้ผิวมากครับบอร์ดใหม่ ปึ๊บ โอเคครับไปแล้วครับพี่คิว ไปดูการเข้าโค้งแรกของเขาเป็นยังไง เดี๋ยวกล้องอีกตัวหนึ่งมาเดี๋ยวกล้องตัวนั้นจะซูมได้เยอะกว่านี้เอาละครับพี่คิวมาแล้ว มาครับพี่คิว ได้ยินเสียงคิวบอกบอร์ดนี่ลื่นครับ ลื่นนี่คือมันลื่นผิวหรือว่าบอร์ดมันลื่นยังไงเดี๋ยวต้องมาคอยฟัง โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้ที่เล่นไป
คือเมื่อกี้ที่ลองไปนะทุกคนคิดว่าแบบเฮ้ยเราลองไปโอ้โหตรงนี้มันโบใหญ่นะแรงส่งไม่จะถึงไหมแต่แบบ เราลองดูเฮ้ยแล้วบอร์ดอันเนี้ยคือที่เล่นนะทุกคนมั่นคงมั่นคง
คือมั่นคง
ใช่มั่นคงแล้วเราเล่นมั่นใจครับมั่นใจเลย
จริงเหรอคุณอวยเกินไปหรือเปล่า
ใช่ ไม่อวยแบบว่าลองไหมล่ะ
เดี๋ยวลองแต่ว่าการยืนเป็นไงก็คือเราใช้บอร์ดของ snap ตรง snapper เวลายืนมันเป็นยังไงมั่ง
ใช่ โอ้ลืมบอก
ตอนที่เล่นเมื่อกี้
คอนเคปรับเท้ามากครับ
อ๋อ
แต่ว่า ก็เหนื่อยเหมือนกันนะสนาม
เหนื่อยเลยใช่ไหม เฮ้ยแต่เล่นได้คล่องมากนะเพิ่งมาเล่นที่นี่ครั้งที่สองใช่ไหม
แต่นี้ลื่นจริงใช่
คือแผ่นไม่ดีนะถ้ามันลื่นเนี่ย
ฮะ
ถ้ามันลื่นนี่ไม่ดีนะมันต้องติดเท้านะ
ทำไม ไม่หมายถึงว่ามันไปดีมันไม่ได้ฝืดมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือลื่นแบบนั้นนึกว่าลื่นจาก กระดาษทราย
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อโอเคโอเคถือว่าใช้ได้อุ้ย เดี๋ยวเราไปทดสอบต่อปะถือว่าใช้ได้เลยไหมชอบไหม
แต่ว่ามันยัง ได้ ชอบมาก
โอเคชอบมากเลยนะ
ใช่
โอเคครับก็ประมาณนี้ในการทดสอบ pump track ของเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่คิวไปครับ โอ้เร็วมากครับพี่คิว ถือว่ามีพัฒนาการที่ดีครับมาเล่นแค่ครั้งที่สองครับ นี่เราอยู่กับเลนซูมนะครับ
เดี๋ยวพาไปจับก่อน
แต่ครับพี่คิวขึ้นไปข้างบนครับ มาดูครับว่าเขาจะขึ้นไปปั๊มความเร็วลงมาหรือว่ายังไง โอเคครับมาแล้วครับ โอเคครับ สวยครับคิวสวยครับ โอ้โหเร็วมากครับ โอ้โหครับ